สวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ
บ้านนี้มีคนชื่อโอ๊ตอยู่ไหมครับโอ๊ตอะ
ไม่มีครับผมเป็นผู้เล่นใหม่ฮะ กำลังสร้างรีสอร์ทส่วนตัวอยู่ฮะ
ครับ
ครับผม
อันนี้ชื่ออะไรกันครับ
ท็อปครับ
อ๋อ ชื่อในเกมเลยครับ
เอ็มป้าครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับผม มันกด
ได้ไปพวกบังเกอร์บ้างยังครับ
ยังเลยครับยังทำบ้านยังไม่เสร็จเลยครับรู้ว่ายังไม่มีเลยฮะ กำลังสร้างรีสอร์ทอยู่ยังไม่เสร็จเลยฮะเยอะเลยครับ
เขามาตามเก็บโจร
ครับผมขอบคุณมากครับ ครับ ไอ้ยใจดีจังเลยแจกปืนให้หนึ่งกระบอก
เขาทิ้งปืนให้เหรอ
ใช่ซื้อลูกซองให้เนี่ย
แต่แป๊บนึงเขาเหมือนเขามาตามหาเลยอ่ะเขามาตามหา
ใช่เหมือนตามหาคน